ว่าภายในสองปีที่จะมาถึงนี้รัฐบาลควรจะดำเนินการอย่างไรก็อาศัยเวทีนี้สิครับ อาศัยเวทีนี้เป็นช่องทางในการแนะนำรัฐบาลแนะนำทุกฝ่ายเลยครับว่าสองปีที่เหลือของรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยคุณอยากจะทำให้บ้านเมืองกลับมาสู่ความสงบสุขอย่างไร
ครับ
ประเด็นที่ทุกคนจะบอกอ้าวก็ฝ่ายค้านก็พูดมาตลอดว่าก็ถอนกฎหมายนิรโทษกรรมไปสิ
ครับ
คุณก็ต้องถามฝ่ายค้านกันไปนะครับว่าคุณจะทำเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นเลยใช่ไหม
ฮะ
นะครับและคนที่เขาเรียกร้องขอความเป็นธรรมไม่ใช่เฉพาะคนที่อยู่ในคุกนะครับเราอย่าไปมองเฉพาะเรื่องนี้คือเอาคนในคุกออกจากคุกนะครับเราต้องมองถึงคนที่ ติดคุกไปแล้วแล้วออกจากคุกไปแล้วแต่เขาเสียโอกาสในการทำมาหากินไม่ได้ไปดูแลครอบครัวเขานะครับแล้วก็ยังมีประวัติติดตัวนะครับแล้วเราจะทำยังไงกับเรื่องเหล่านี้
กับเรื่องเหล่านี้
และที่สำคัญคือสมมุติมีการนิรโทษกรรมไปแล้วเนี่ยนะครับ และคนที่เขารู้สึกเสียหายเดือดร้อนเขาเสียลูกลูกตัวเองไปเสียพ่อแม่ตัวเองไปแม้แต่ครอบครัวฝั่งทหารก็ตามที่นะครับใครจะเป็นคนมาขอขมาขอโทษมาแสดงความรับผิดชอบว่าเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นกลางบ้านกลางเมืองของเราที่เลือดตกยางออกเนี่ยผมในฐานะคนที่ไปเป็นร่วมชุมนุมในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของผู้บังคับบัญชาทหารเป็นประชาชนที่เข้าไปชุมนุมก็รู้สึกอยากจะขอขมาว่าแม้ไม่ได้มีเจตนาจะไปทำร้ายใครแต่ก็อยากจะแสดงความเสียใจผมว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากซึ่งบางทีเนี่ยเจ้ากฎหมายนิรโทษกรรมฉบับคุณวรชัยที่พูดถึงตอนนี้
ฮะ ครับ
ถ้าทำเสร็จแล้วแล้วไปทำตรงนั้นได้มันก็ดีนะครับถ้าทำเกาะได้ก่อนก็ยิ่งดีแต่ว่าถ้าไม่ทำเลยเนี่ยมันก็อาจจะเป็น
ไม่มีอะไรคืบหน้าอย่างนี้
ปัญหา ปัญหาที่คาใจอยู่เพราะว่าคนที่ออกจากคุกก็ดีใจแต่คนที่เขาอยากจะขอขอความรับผิดชอบขอคำขอโทษจากใครก็ตามเนี่ย
ฮะ ครับ ฮะ
ไม่เกิดขึ้น
แต่ว่าเขาตั้งข้อสงสัยมาฮะว่าการที่เราเสนอกับเวทีหรือสภาปฏิรูปการเมืองณขณะนี้
ครับ
มันเป็นการกลบกระแสที่ทางด้านรัฐบาลพยายามจะดึงเอาพรบนิรโทษกรรมเข้าสู่สภาหรือเปล่าฮะ
คือต้องเรียนนี้ก่อนนะครับว่า ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเนี่ยจริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
ครับ ครับ
นะถ้าไปดูประวัติในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเคยออกกฎหมายนะครับที่นิรโทษกรรมให้แก่ผู้กระทำความผิดต่างๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้กระทำความผิดทางการเมืองออกมาเป็นสิบสิบฉบับแล้วครับ
ครับ
ไม่เคยเห็นมีปัญหาอะไร
ฮะ
นะแล้วที่ผ่านมาบางทีก็ไปตั้งแง่ว่าโอ๊ยก่อนที่จะนิรโทษกรรมนะฮะต้องมีขั้นตอนอย่างนั้นอย่างนี้หาความผิดก่อนอะไรก่อนหาความจริงก่อน ในอดีตที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีทำ ผมเคยยกร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมให้แก่ผู้กระทำความผิดนะครับเกี่ยวกับคอมมิวนิสต์ตอนนั้นผมยังรับราชการอยู่นะฮะเขาก็มอบหมายผมเนี่ยมีส่วนในการยกร่างผมก็ยกร่างให้ผมไม่เห็นมีเลยว่ามีกระบวนการในการหาความผิดอะไรก่อนไม่มีหรอก
ครับ ฮะ
นะที่ผ่านมาเนี่ยการนิรโทษกรรมเนี่ยมันถือว่าเป็นการที่เราถือว่าลืมเสีย
ครับ
นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่มีคนจำนวนมากเป็นแสนแสนคนเนี่ย นะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดซึ่งความผิดหลายอย่างก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าความผิดตามที่กฎหมายบัญญัติ
ครับ
ไม่ใช่เป็นความผิดซึ่งเป็นความเลวความชั่วในตัวเอง
นะเดี๋ยว
นะแต่กฎหมายบัญญัติเป็นความผิดไอ้กรณีอย่างนี้นะครับออกมาเยอะแยะขั้นตอนไม่มีหรอกที่บอกว่าต้องไปนะดูก่อนว่าใครผิดแล้วค่อยมานิรโทษกรรม
ท่านบอกว่าเราจะมีเวทีนี้จะมีเป็นเวทีที่แตกต่างกับเวทีอื่นๆคือมีการเชิญชวนทุกภาคทุกส่วนของเอ่อกลุ่มต่างๆในประเทศไทยของเราเข้าร่วมด้วยณตอนนี้เนี่ยนะเราได้วางว่าจะเชิญใครบ้างและใครตอบรับมาแล้วบ้างฮะ
ครับ เราก็ได้เชิญผู้มีประสบการณ์นะครับ
ครับ
ทั้งในฝ่ายนิติบัญญัติบริหารและตุลาการ
ครับ
อย่างเช่นทางฝ่ายบริหารเนี่ยก็ท่านที่เคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็มีการพยายามทาบทามไปนะครับ ท่านที่ในฝ่ายนิติบัญญัติก็ท่านที่เป็นประธานนะครับ ผู้ที่สภาบ้างประธานสภาผู้แทนราษฎรบ้าง
ครับ
หรือประธานสภาร่างรัฐธรรมนูญสภาสภานิติบัญญัติก็พยายามทาบทามท่านเหล่านี้
ครับ
ฝ่ายตุลาการเองก็พยายามจะเชิญท่านที่เคยเป็นผู้พิพากษาเข้ามานะฮะ
ฮะ
แล้วก็เชิญนักวิชาการ นะเชิญกลุ่มการเมืองนะครับ หรือว่าผู้ที่ครับมีความเห็นที่แตกต่าง
ครับ
เชิญภาคธุรกิจภาคเอกชนภาคอุตสาหกรรมนะครับภาคเกษตรภาคประชาสังคมเข้ามาสื่อมวลชนเข้ามา ก็พยายามจะเชิญให้หลากหลายนะครับแน่นอนว่าบางท่านเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่ในความขัดแย้งโดยตรงนะครับบางท่านเนี่ยพูดง่ายๆเป็นคนนอกแต่ถูกได้รับผลกระทบยกตัวอย่างภาคธุรกิจนี่
ครับ ครับ
คุณขัดแย้งกันเขาก็ได้รับผลกระทบใช่ไหมแล้วมุมมองของเขาทุกคนเป็นเจ้าของประเทศไทยด้วยกันทั้งนั้นแหละ
เราก็เชิญเข้ามาด้วยนะฮะ
ใช่
ในทางปฏิบัติในตอนนี้นี่เองเนี่ยเขามีการเชิญหลายฝ่ายเพื่อที่จะเข้ามาสู่ทางด้านของคณะกรรมการปฏิรูปประเทศเนี่ยนะฮะอาจารย์มองว่าฝ่ายไหนที่คาดว่าพอเชิญมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ฮะ
ไม่มีฮะดูสถานการณ์วันนี้ดิฮะ
ไม่มีเลย
ดูดิฮะคือขนาดยังไม่มีเรื่องอะไรเขายังไม่มาเลย อีกฝ่ายหนึ่งยิงไปเก้าสิบกว่าศพยังมาเลย
ครับ ครับ แล้ว
แล้วคุณดูดิฮะฝ่ายที่มากับเก้าสิบกว่าศพอะเท่าไหร่ แม้กระทั่งฝ่ายที่ยืนอยู่ข้างเสื้อแดงจำนวนหนึ่งยังต้องไปอะ
ครับ
คือมันกลายว่าพอมันรัฐบาลทำอะไรมีเงื่อนไขเละเทะแล้วยังไปกล้าช่วยเขาอะฝ่ายนี้ยังไม่ทันทำอะไรเลยเนี่ยเขาก็ไม่มาหรือต่อให้เขาทำต่อให้ฝ่ายนี้ทำอะไรเละเทะก็อาจจะไม่มาก็ได้ฮะ
ถ้าเรายังไม่พูดถึงคนที่ดูเหมือนจะมีความขัดแย้งกันโดยตรงเช่นกลุ่มภาคประชาชนเสื้อเหลืองเสื้อแดงนะครับหรือฝ่ายการเมืองเนี่ย สมมุติเรามองไปที่อดีตผู้ใหญ่ในพรรคสมมติอย่างคุณกรณีคุณพิชัยรัตตกุลนะครับอดีตผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นที่เคารพของ สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์บางท่านเพราะบางท่านก็เวลาปราศัยก็เหมือนกับพูดอ้อมๆว่าอาจจะ
ครับ
แปลกๆนะครับผมคิดว่าการที่นักการเมืองที่ที่เหมือนกับเกษียณอายุทางการเมืองไปแล้วกลับมาพยายามช่วยดูแลผลักดันให้พรรคตัวเองเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปประเทศไทยเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมากเราขาดสิ่งนี้ไปนะครับคุณเอกวรัญยูเราขาดสิ่งที่ผมอาจจะเรียกว่า ผู้ใหญ่ที่ มีความน่าเชื่อถือจากหลายๆฝ่ายหรืออย่างน้อยก็น่าเชื่อถือเป็นที่เคารพนับถือในฝ่ายตัวเองแต่มีความสามารถที่จะก้าวข้าม การยึดติดกับพรรคพวกตัวเองได้ คุณพิชัยเป็นผู้ใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์แต่มีความสามารถที่จะก้าวข้ามมาพูดคุยในเวทีที่สนับสนุนจากฝั่งรัฐบาลได้
ครับ
โดยไม่ต้องไปเข้าข้างรัฐบาลนี่นะครับ
ฮะ
สิ่งนี้คือสิ่งที่เราเรามองข้ามหายไปประชาธิปัตย์เป็นพรรคการเมืองที่เก่าแก่ควรจะมีคนเหล่านี้ไว้บ้างพรรคเพื่อไทยยังอ่อนอยู่นะครับเพิ่งตั้งมาไม่กี่ปีก็ควรจะพยายามสร้างบุคคลเหล่านี้หรือคนอื่นที่มีอยู่พรรคอื่นนะครับก็ควรจะพยายามสร้างเหล่านี้แนวคิดของท่านอาจารย์อุกฤษมงคลนาวินที่บอกว่าจะต้องมีสภาอาวุโสขึ้นมานี่นะครับในทางหนึ่งเนี่ยมันก็มีประโยชน์ของมันเพราะคนที่มีความน่าเชื่อเชื่อถือมีประสบการณ์มักจะได้รับพื้นที่จากคนอื่นๆที่จะรับฟังเขาผมว่าสิ่งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้คือผู้ที่มีประสบการณ์ในทางการเมืองแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมอยากจะย้ำอย่างนี้ครับว่าเวทีนี้เนี่ยมันไม่ใช่เวทีที่จะเสนอคำตอบสุดท้าย
ครับ
นะครับเวทีปฏิรูปเนี่ยนะครับไม่ว่าคุณจะไปตั้งเป็นคณะทำงานกรรมการหรือสภาอะไรก็ตามเนี่ย ต้องไม่ไปบดบังหรือทดแทนบทบาทหลักที่ต้องขึ้นอยู่กับองค์กรหลักของประเทศก็คือรัฐสภา
การเชิญที่มันมีความหลากหลายนี่ถือว่ามันดีกว่าการเชิญที่มันค่อนข้างที่จะไม่หลากหลายแต่ว่าการเชิญที่มันมีความหลากหลายมันก็ต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานนะฮะ
ก็ถูกต้องซึ่งอันนี้เนี่ยก็คงเป็นสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลพยายามจะใช้เวลาอย่างเต็มที่เราเห็นไหมครับว่าเปิดฉากมาท่านแรกที่เป็นข่าวคือคุณบรรหารศิลปอาชา
ครับ
นัยยะก็สำคัญนะครับเพราะว่าคุณบรรหารอย่างที่ที่ที่มีการอธิบายไปว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากในการผลักดันการปฏิรูปการเมืองที่นำมาสู่รัฐธรรมนูญฉบับปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับ
นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณบรรหารมีสายสัมพันธ์กับนักการเมืองหลายขั้วเหลือเกินนะครับผมคิดว่ารัฐบาลต้องการพยายามจะส่งสัญญาณอย่างนี้ล่าสุดนะครับมีการเชิญอดีตประธานรัฐสภาคุณพิชัยรัตตกุลนะครับซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมซึ่งท่านก็ตามข่าวก็ตอบรับมาแล้วผมว่าสัญญาณแบบนี้เนี่ยเป็นสัญญาณเชิงบวกนะครับผมอยากให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยแสดงจุดยืนชัดเจนครับว่าถ้าเกิดท่านต้องการจะคัดค้าน
ครับ
ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมตามความคิดความเชื่อจุดยืนของพรรคก็ทำได้เต็มเต็มที่นะครับแต่ในขณะเดียวกันท่านก็ช่วยมาชี้ทางออกวิธีการทิศทางการปฏิรูปการเมืองให้รัฐบาลให้ประชาชนได้ฟังหน่อยว่าท่านคิดเห็นอย่างไร
ครับ ครับ เขาว่ากันว่าจะมีการเชิญอดีตนายกรัฐมนตรีหรือแม้กระทั่งองคมนตรีอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรฮะ
ครับ เป็นไปไม่ได้ครับ
เป็นไปไม่ได้ที่จะเชิญหรือเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะตอบรับฮะ
มัน อันนี้ไม่ได้ไม่ได้โจมตีเป็นการส่วนตัวนะครับเอ่อ
ครับ
กรอบกติกาการเมืองไทยเนี่ยมันไม่เอื้อ ให้สิ่งเหล่านี้เกิดได้ ด้วยเงื่อนไขสอง สองประการนะครับหนึ่งก็คือ องคมนตรีจะต้องปลอดจากการเมืองฉะนั้นคุณเชิญมาไม่ได้สอง อดีตนายกรัฐมนตรีจำนวนมากยังเล่นการเมืองอยู่ซึ่งไปกล่าวหาเขาไม่ได้เพราะว่าการเมืองไทยเป็นระบอบรัฐสภา
ครับ
แบบมีนายกรัฐมนตรีและมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับมันต่างจากระบอบประธานาธิบดีที่ประมุขของประเทศมาจากการเลือกตั้งและ หมดอำนาจลงได้ภายในสี่ปีแปดปี
ครับ
ฉะนั้นเขาไม่มีสิทธิ์จะกลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกฉะนั้นภารกิจเขาคือเขาเป็นเขาเป็นรัฐบุรุษโดยโดยโดยเงื่อนไขที่เขาจะต้องทำงานอื่นแล้วแต่ของไทยเนี่ยการลงจากตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยยังทำให้คุณทำหน้าที่อื่นอยู่อีก ซึ่งมันไม่มันคือกรอบคิดนี้มันไม่เอื้อกับ สิ่งที่คุณพยายามจะทำกับความเป็นจริงทางการเมืองไทยอันนี้ไม่ได้พูดเลยนะว่าคุณมีจุดยืนทางการเมืองในทางอุดมการณ์แบบไหน
ครับ
นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวเลยเราต้องเข้าใจเงื่อนไขทางทางกรอบกฎกติกาด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยคนเหล่านี้ไม่มาเพราะว่าเขาไม่เข้าข้างเราอย่างเดียว
ครับ ฮะ ครับ ฮะ
บางทีเขามาไม่ได้ก็มีแล้วไปบีบให้เขาเล่นการเมืองในแบบที่ เขาเล่นไม่ได้
ครับ
มันก็ทำไม่ได้ด้วย
คือเรื่องนี้พูดตรงๆนะครับว่าเราต้องตั้งคำถามตัวเองก่อนว่าเรามองบทบาทขององคมนตรีมองบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างไรถ้าเรามองว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันที่ไม่ควรจะพูดอะไรเลยในเรื่องการเมืองบางคนก็พยายามจะพูดอย่างนี้นะครับเราเคยได้ยินมาแล้วนะครับนักวิชาการบางท่านที่บอกว่าจะต้องมีการสาบานตนนะครับจะพูดอะไรจะต้องมีคนมารับรองตลอดเวลาถ้าเรามองอย่างนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องถามต่อว่าแล้วเรามองว่าผู้ที่ให้คำปรึกษาใกล้ชิดหรือแม้ไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจปฏิบัติการแทนสถาบันพระมหากษัตริย์ในบางกรณีเนี่ยควรจะมีบทบาทเข้ามาในแสดงออกทางการเมืองหรือไม่
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดท่านบอกว่า สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยจะต้องไม่ทำอะไรที่แสดงความคิดทางการเมืองเลยนอกจากจะมีคนมา
อืม
ทำ
ครับ
มีฝ่ายการเมืองมารับรองแทนเนี่ยอย่างนี้คนที่ใกล้ชิดสนิทสนมหรือไปทำการแทนในบางครั้งจะมาแสดงออกมันก็คงจะมีข้อจำกัดอยู่
ฮะ ครับ
แต่ถ้าเรามองในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับว่า
ครับ
เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยระบอบประชาธิปไตยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าสถาบันพระมหากษัตริย์จะกระดิกอะไรไม่ได้เลยโดยตัวเองอาจจะพูดได้แต่อยู่ในขอบเขตที่บางทีเราคงต้องมาพูดคุยกันว่าเป็นอย่างไรผมว่าตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นช่องทางที่องคมนตรีก็คงจะต้องปรับบทบาทตัวเองเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับจากเดิมที่ให้สัมภาษณ์ให้โอวาทในการเปิดงานเนี่ยก็ช่วยมาช่วยคิดหาทางออกในประเทศในนามคนธรรมดาคนหนึ่งก็ยังได้
ครับฝั่งพรรคประชาธิปัตย์เขายืนยันเนี่ยฮะว่าเขาจะไม่เข้าร่วมเวทีนี้ถ้าเกิดว่ายังมีการเสนอพรบนิรโทษกรรมอยู่
คือสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยครับถ้าถามว่าเป็นฟังดูมันเรื่องคอขาดบาดตายอะไรไหม
ครับ
นะว่าการที่มีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเนี่ยทำให้คุณไม่เข้ามาร่วมในกระบวนการนี้หรือไม่ก็จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่คุณต้องไม่เข้ามาร่วมเพราะเรื่องนี้เลย
ฮะ
นะขณะนี้สภาก็พิจารณาร่างพระราชบัญญัติของคุณวรชัยไป
ครับ
ใช่ไหมครับเมื่อพิจารณาเสร็จแล้ว ต้องไปว่ากันในชั้นกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ใช้เวลาผมผมเชื่อครับใช้เวลาเป็นเดือนนะนะครับ
ฮะ
แล้วก็ผมก็เชื่อว่าในส่วนที่คุณวรชัยเขาเห็นว่าควรที่จะมีการนิรโทษกรรมให้แก่ผู้เข้าร่วมชุมนุมเนี่ย
ครับ
นะพรรคการเมือง รวมทั้งพรรคฝ่ายค้านก็คงไม่ปฏิเสธในหลายๆเรื่อง นะถามว่าคนที่ไปร่วมชุมนุมเนี่ยนะครับแล้วไปฝ่าฝืนพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างเงี้ย ควรเอาผิดไหมผมก็เห็นท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคฝ่ายค้านหลายคนก็เห็นด้วยว่าไม่ควรเอาความผิดกับเขาเหล่านั้น นะรายละเอียดต่างๆนะครับเช่นบางคนบอกว่า นะคุณวรชัยให้ตั้งแต่วันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าก่อนหน้านั้นก็มีการชุมนุมไม่ได้ให้ก็ขยายไปสิ
ก็ไปไปแปลในแปรยติในชั้นกรรมาธิการได้ตรงนั้นนะฮะ
ก็ไปแก้กันสิ ก็ใช่นะฮะ ผมไม่เห็นว่ามันไอ้ที่ท่านพูดกันมาเนี่ยนะฮะก็ไปช่วยกันตกช่วยกันแต่ง
ฮะ
ใช่ไหมผมไม่เห็นว่ามันจะมีปัญหาอะไรที่รู้สึกว่าโอ้โหเป็นเรื่องคอขาดบาดตายถ้าคุณพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแล้วฉันจะไม่เข้ามาทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เห็นจะมีเหตุผล
ครับ อาจารย์อีกประเด็นหนึ่งฮะที่ ฝั่งพรรคประชาธิปัตย์นะครับเขาออกมากล่าวตั้งแต่ต้นเลยว่าเขานั้นมีเงื่อนไขแน่นอน เขาจะเข้าร่วมกับเวทีนี้นะครับถ้าเกิดว่ารัฐบาลนั้นยอมถอนร่างพรบนิรโทษกรรมออกไป แต่แน่นอนแล้วฮะว่ารัฐบาลนั้นยืนยันว่าจะไม่ถอนร่างนั่นก็คือว่าเขาคงจะไม่เข้าร่วมอาจารย์วิเคราะห์ในประเด็นนี้ยังไงฮะ
คืออย่างนี้ครับพรรคประชาธิปัตย์กับรัฐบาลก็คงจะมีจุดยืนของตัวเองที่ไม่ค่อยจะขยับจากจุดยืนตรงนั้นสักเท่าไหร่
ทั้งสองฝั่ง
นะครับทั้งสองฝั่ง
ครับ
ก็ฝั่งหนึ่งบอกยังไงคุณต้องเอาออกให้หมดอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ต้องมาขออะไรอ่ะผมจะเดินหน้าต่อใช่ไหมครับ ผมคิดว่าอย่างนี้ครับมันคงต้องพยายามหาวิธีการซึ่งเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายนะครับอย่างเช่นถ้าพรรคประชาธิปัตย์เรียกร้องให้เอาออกให้หมดรัฐบาลบอกยังไงก็ไม่เอาออกเนี่ย
ครับ
เอาออกบางฉบับได้ไหมเพราะวันนี้มันมีหลายฉบับเหลือเกินก็วันนี้คุณเดินหน้าพิจารณาร่างของคุณวรชัยเหมะไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ร่างอื่นๆพรบปรองดองฉบับที่สมัยพลเอกสนธิบุญยกรินเคยเสนอมานะครับหลายๆท่านเสนอมาเหล่านั้นเนี่ยที่มันนิรโทษกรรมอย่างกว้างขวางมากมีความโอ้โหโยงไปถึงนักการเมืองถูกตัดสินทางการเมืองซะด้วยซ้ำเนี่ยนะครับซึ่งผมก็เป็น
ครับ ฮะ